สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกรุพระหลวงปู่ทิม พระขุนแผน หลวงปู่ทิมในรังของอาจารย์สุรพลศาลไม้สัก และเรามาจับพลังกับอาจารย์ธนวัฒน์ปิติชัยสุภาพ
ครับ
นี่ชื่อนี้ไม่ผิดนะครับ ชื่อนี้นามสกุล
ชัยวงศ์สุภาพ
ปิติชัยวงศ์สุภาพ ตกไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรโอเค อาจารย์สุรพลครับ พระชุดนี้เนี่ยเป็นพระหลวงปู่ทิมอะไรครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
เป็นพระหลวงปู่ทิมตั้งแต่สมัยปีหนึ่งกว่าหนึ่ง ประมาณ12 13อ่ะ ที่ผมไปวัดแล้วได้มาที่ไปทำบุญแล้วก็ได้กลับมาแต่ชุดนี้ผมไม่ค่อยได้ออกมาให้ดู
ครับ ครับ
เพราะน่าจะเป็นว่านดอกทองซึ่งเป็นว่านหายาก
ครับ
แล้วก็เป็นพิมพ์ที่ฐานเรือเขาเป็น
ผู้จัดสร้าง
ผู้จัดสร้างซึ่งมีเป็นไหลหลุม
ครับผม
ตะกรุด21 ดอกก็มี
พิมพ์ไหลหลุมที่มีประวัติชัดเจนว่าทหารเรื่องเป็นผู้จัดสร้างนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
ผู้จัดสร้างยังมีชีวิตอยู่
ครับแล้วก็
ถ้ามีโอกาสหลังโควิด
ถ้าได้โอกาสได้เจอกัน
หรือก่อนสงกรานต์เดี๋ยวจะนัดกินข้าวกัน นัดคุยกัน
มี ฝังเยอะมากตะกรุด40-50 ดอกก็มี
มีขวางตะกรุดแล้วแต่ส่วนใหญ่พวกที่ฝังนี้เขาไว้ใช้เอง
เอาแล้วแต่
แจกคณะกรรมการนะครับแจกกรรมการใหญ่
คณะกรรมการ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะแจกกรรมการใหญ่
นี่21 ดอก
ครับผม อ๋อ แล้วแต่จะฝังตะกรุดว่ากี่ออกว่าจะแจกกรรมการคนไหน
ครับผมครับผม ถ้ารุ่นนี้ก็ ตะกรุดเยอะมากเป็นร้อยร้อยดอก
ครับผม ครับผม
ตะกรุดทองคำนะ
ครับผม
แล้วทุกองค์มีพุทธคุณเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาจับก่อน เดี๋ยวเราส่องดูก่อน เราส่องพระดูก่อนครับ เอาขึ้นกล้องก่อนอาจารย์
ครับผม นี่ไงเป็นกล้องแล้ว
ค่อยๆขึ้น เดี๋ยวก็เรียกพระที่ขึ้นกล้องจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์เลื่อนให้ดูสักนิดนึงครับ เลื่อนให้ดูความงามขององค์พระนะครับ นี่นะครับ ขึ้นกล้องแล้วเราจะเห็นตำหนิทุกตำหนินะครับ
มวลสารทุกอย่างเห็นหมด
มวลสารทุกอย่างนะครับ นี่เราจะเห็นชัดขนาดนี้ครับ นอกจากนี้แล้วไม่พอ เรารู้ว่าพระหลวงปู่ทิมเป็นยังไง เราต้องจับพุทธคุณ
แน่นอน
อาจารย์สุรพลขึ้นชื่อว่าจับพุทธคุณได้เป็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่เชื่อตัวเองว่าจะจับได้
<laughs>
เอาองค์ไหนก่อน
มันต้องโดน เราไม่ใช่เก่งคนเดียวนี่คนอื่นเขาก็เก่ง
นี่นะครับ อาจารย์ นี่นะครับ เราจะมาจับ อันนี้เป็นพุทธคุณยังไงอาจารย์
จะเป็นด้านเมตตามหานิยมแล้ว ครอบจักรวาลนะครับมีทั้งคุณไสยด้วย
ครับผม
เราฝังตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือฝังตะกรุดเป็นเมตตามหานิยม มีคุณ
ใน
ป้องกันคุณไสย
หลายอย่างนะครับครอบจักรวาล
อันนี้เนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่หลังเป็นหนุมาน
เหมือนกับว่าเราคือคนส่วนใหญ่เชื่อนะครับ ว่าวิธีการจับพุทธคุณอย่างนี้เนี่ย ใช้ได้นะครับ
คือพิสูจน์ได้ไง
พิสูจน์ได้
มันเห็น
พิสูจน์ให้เห็นได้ อาจารย์องค์อื่น
กับตา
ที่ฝังตะกรุดหลายๆดอกหน่อย
อ๋อตะกรุดเยอะเนี่ย
ที่ฝังตะกรุดหลายๆดอก
ได้
นี่นะครับ
อันนี้แรงทุกองค์นะครับเป็นของแท้เลยครับของหลวงปู่ทิม
นี่นะครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ย ใครสนใจพระเครื่องเนี่ยเขาต้องจับพลังกันแล้ว
ครับผม
เข้าสู่ยุคนี้แล้วครับว่า
เดี๋ยวนี้คนจีนเมืองนอกยังต้องใช้
แต่ อาจารย์ท่านคนสนใจ
เอา คนจับพลังมา
ศาสตร์นี้เยอะไหม
เยอะครับเพราะว่าตอนนี้ หลัก วิทยาศาสตร์หลักพลังนี่เมืองนอกก็ใช้กันหมดแล้วครับ
ครับผม ในของอาจารย์นี่วันวันหนึ่งที่เปิดศูนย์อยู่ที่
พันทิป
พันทิพย์บาง
บางกะปิ
บางกะปิ
ครับ
คนไปเยอะไหม
ก็มาหาผมก็ มากเหมือนกันนะครับทั้งลูกศิษย์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับมาให้
มาตรวจสอบพลังตรวจสอบองค์พระอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เขาอยากรู้ว่าพระเขาเก๊แท้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเก๊ก็ไม่มีพุทธคุณเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยอย่างจะลอยดันน้ำมนต์อ่ะ
อันนี้ของอาจารย์สุรพลนี่แท้ทุกองค์แล้วการันตีให้นะครับ
นี่นะครับคุยพุทธคุณทุกองค์เลยนะครับ
พุทธคุณพุทธโลก
อาจารย์สุรพลเชิญมาเพื่อที่จะบอกว่าไอ้สิ่งที่ความเชื่อของตัวเองเนี่ยกับศาสตร์ของคนอื่นเหมือนกันหรือเปล่า
<laughs> เหมือนกันไหม ถ้าเขาเหมือนเรา
<laughs> ครับ
ก็โอเคอ่ะ
นี่คืออาจารย์สุรพลจากอ่ะเดี๋ยว ของอาจารย์สุรสาธิตอีกทีหนึ่ง จับพุทธคุณอ่ะเราจะคุยกับองค์พระยังไง นี่
ถ้าจะคุยกับองค์พระก็ต้องอย่างนี้ส่อง
ส่องอย่างนี้นะครับ
ส่องเข้าไปแล้วก็ เราก็ตั้งจิตเข้าไปถามว่า ท่านคือใคร
ถามเลย
ถามท่านคือใคร ครับหลวงปู่ทิมท่านก็บอกหลวงปู่ทิม แต่ถ้าถามไปแล้วไม่ตอบเลยก็คือ คนสร้างยังไม่ตาย จริงคนระยองเด็กระยองมาทดสอบผม เอามาสององค์ เอกองค์ผมบอกไอ้นี่มันสายอีสานนะ อีสานแต่ว่าจำชื่อไม่ได้หลวงปู่อะไรจากอีสานแน่นอน แล้วก็เอามาให้ผมดูองค์ ผมส่องไปถามใช่ก็ไม่บอก ผมบอก คนสร้างยังไม่ตายเลย เรียกไม่มา
ครับ
แกหัวเราะกิ๊กแก
<laughs>
ก็ใช่ คนสร้างยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
เขาบอก
เดี๋ยวเราจะเอามาชุด
เขางงเลยว่ารู้ได้ไงคนสร้างยังไม่ตายกัน
ช่อเทเราเป็นร้อยองค์ด้วยนะมาดู
นี่
นี่นะครับ
เนี่ย ชุดช่ออันนี้
ชุดช่อนะครับ
อันนี้ดูนะ
แรงมาก
เดี๋ยวเราคิดว่าอาจารย์ธนวัฒน์เล่นกล เราก็ส่องไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ
แล้วมีพลังงาน
ไม่ไป
เฮ้ยขนาดแหวนผม ยังไม่ไปเลยครับ
ครับ
นี่นะครับ อาจารย์ทำแบบนี้เพื่อความมั่นใจ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบ่งให้พรรคพวกไปพระเก๊ขึ้นมา นี่นะครับ
สบายใจนะถ้าเป็นพระแท้
ก็ นี่แหละไอ้ที่เหตุที่ผม พยายามบอกอาจารย์ธนวัฒน์ว่า ของเขาอ่ะพิสูจน์ได้
ครับ
คนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วผม <laughs> ก็อย่างนั้นเหมือนผมอ่ะมันพิสูจน์ไม่ได้
จริงๆเหมือนอาจารย์ส่องแหละใครพูดอาจารย์บอกแทบก็
มันก็ยังสู้เราจับเองไม่ได้
เชื่อ สู้แบบนี้ไม่ได้นะครับจับพลัง
เนี่ย ไอ้อย่างนี้มองเห็นไง
ครับผม
พลังสนามแม่เหล็กเขา
ครับ อาจารย์เดี๋ยวนี้คนหันมาเล่นปี15กันเยอะเพราะอะไรขึ้น หลวงปู่ทิมต่ำกว่าปี15นะครับ15
อ่ะ
14 13 จนตั้งแต่รุ่นแรกเลยเนี่ย
ก็ตอนนี้ ทุกคนเนี่ยหลังจากดูคลิปผมแล้วเนี่ย
ครับผม
หลังจากดูคลิปผมแล้วผมก็บอกว่า คุณจะไปเชื่อนะสร้างแค่ 2,000 องค์อ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าสร้างแค่ 2,000 องค์นะโบสถ์วิหารศาลาจะกุฏิสร้างได้ยังไง
ครับผม
คุณก็ไปมัวหลงเชื่อใช่ไหม
ครับ
ถ้าพระ 2,000 องค์เมื่อก่อนนี้ไม่มีใครรู้จักเลย
ครับผม
เราจะขายได้องค์กี่ตังค์
ราคาถูกด้วย ราคาไม่แพงด้วยถ้าสร้างวัดได้
ครับผม
ไม่ใช่ราคาไม่แพง10 บาทเอง
บาทเอง
ครับ
ครับ
จะบอกให้ทำบุญ10 บาทก็ได้องค์แล้ว
แต่ก่อนพระเนื้อผงไม่มีราคานะครับเพราะว่า
ครับผม
คนจะนิยมเนื้อโลหะพระเนื้อผงส่วนใหญ่เป็นพระที่เขาเชื่อว่าเป็นพระที่พิมพ์แจกงานฝังลูกนิมิตงานต่างๆ
อันนี้ต้นทุนก็ไม่แพงนะเอาข้าวเหนียว
ครับ
ทำ
ครับผม
แล้วไอ้ส่วนที่เหลืองก็ดีเขียวก็ดีแดงก็ดีเนี่ย
คือ
ก็เป็นน้ำว่าน
ครับผม อาจารย์อธิบายนิดนึงครับอาจารย์
เคลือบน้ำว่าน
ว่ามันมีอภินิหารอยู่ของหลวงปู่ทิมนะครับ คนจีนที่มาจากเมืองนอกเนี่ยเขาได้หลวงปู่ทิมปี15ไป
ครับ
เพราะเวลาข้ามถนนนะครับ แล้วมีผงมีเด็กนะเป็นผีเด็กนะมาป้องกันเขาไว้แล้วก็โดนรถชนเข้าไปนี่ไม่เป็นไรสักนิดหนึ่งเลยครับ
อ๋อพระหลวงปู่ทิมนี้ดัง
ได้ครับดังตอนนั้นเลยปี 15
ที่ดังจากเมืองจีนเพราะว่า
ครับเป็น
คนจีนเช่าไป
เช่าไปครับแล้วก็เกิดอภินิหารขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าปี15นี่เป็นของแท้นะครับ เป็นยอดนิยมขึ้นมา
อ๋อ ปี15เนี่ย ได้รับเพราะปาฏิหาริย์คนจีน
ใช่ครับที่เขาข้ามถนนเนี่ยโดนรถชนกระเด็นเลยนะ
ครับผม
มีเด็กผีพายเนี่ยผงพายกุมารนะครับ
ครับ
มา ป้องกันเขาไว้นะครับเขาเลยกล่าวขานว่าปี15เป็นของแท้
ครับผม
ก็เลยค่านิยมปี15เป็นของแท้ปี17เนี่ยมันไม่ใช่ของแท้นะครับปี17
ค่านิยมของคนจีนเลยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเลยครับจากหลวงปู่ทิมนี่
สมเด็จ
เมื่อก่อนค่าพระนี่องค์ละไม่กี่ตังค์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ทางสาย ทางโน้นนะก็ตีว่าของนี้เป็นของเก๊นะครับแต่
15ชั้น
อ๋อ
ผมว่า ของผมนี่เชื่อเรื่องพุทธพลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรวจสอบเงี้ย
ครับผม
พอเราตรวจสอบปี15เนี่ยมันเป็นของแท้แต่พอไปปี 17เนี่ยมันไม่ใช่ของ
เอามาดูเนื้อดิ เอามาดูเนื้อ
มาอ๋อของอาจารย์ตามตำราอาจารย์นะครับ
พระอาจารย์เดี๋ยวมาดูเนื้อแหละ
ครับ
คือเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับว่าขออาจารย์เนี่ยตรวจสอบด้วยพลังพุทธคุณแล้วเนี่ย
ดูหน้า เนี่ย มาดูหน้านี่
ปี 17 18มีพุทธคุณน้อยมาก
น้อยครับมันไม่ใช่ของหลวงปู่ทิมครับ
ครับผมแต่ถ้า
ผมการันตีให้ครับ
อันนี้ปี15ตามก็พุทธคุณเยอะ
15 เยอะครับ เพราะว่าหลักศาสตร์เนี่ยครับปี15เป็นปีที่ดวงดีครับ
ครับผม
เลข1กับเลข5เป็นเลขมงคลนะครับบวกแล้วเป็นเลข6นะครับเป็นการเงินนะครับ
ครับผม
แล้วปี15นี้ก็จะทำพระเครื่องพระอะไร
เยอะ
เยอะมากเลยครับเป็นมงคลทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่ทิมนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ส่วนปี17นี่นะครับ
โอ้ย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 เดี๋ยว
ผม หลวงปู่ทิมนี่
อย่าเพิ่งนะ
คือท่านป่วยแล้วอะ
ครับผม
ซึ่งไม่สามารถจะทำพระได้แล้วแล้วมันจะเป็นของแท้ได้ยังไงครับ เนาะเป็นคำถามนะครับว่า
คือปลูกไม่ได้ปลูก
<laughs> ปลุกเสกนะครับ
แต่เขาสร้างมาจริงไม่เถียงนะเพราะปู่อนุมัติให้เขาทำ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพระกลับมาไม่ทันท่านป่วยแล้ว
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็เอาผ้าไปไว้ใต้เตียง เอาสายสิญจน์โยงไปที่รถในส่วนที่เหลือ
คือลักษณะของปี17ในการปลุกเสกเนี่ยเรานึกถึงหลวงพ่อคูณ
ครับ
ว่าตอนที่ช่วงหลวงพ่อคูณป่วย
ก็เหมือนกัน
เหมือนมีคนมาถ่ายรูปแล้วก็กลับไปกลับไปกลับไปก็จะถือว่าปลุกเสกแล้ว
ก็ ใช่
นี่คือลักษณะเหมือนกันกับของหลวงปู่ทิมในปี17
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
คือสร้างตอนที่ป่วย
ครับ
ตัวเลข17นี่นะครับกับ18นี่มันไม่ดีครับไม่เป็นมงคลครับ
ครับผมคนจีนถึงไม่นิยม
เพราะไม่นิยมนะครับอย่าไปลงเชื่อว่าปี17นี่ของจริงนะครับ
ครับผม
เพราะถ้าปี19เนี่ยโอเคเลยครับเป็นเลขมงคลขึ้นมา
ครับ
สำหรับผู้ชายครับแล้วผมศึกษาเรื่องพวกศาสตร์นี้ด้วยนะครับตัวเลขนะครับ
ครับ
ปี15เนี่ยเป็นตั้งแต่หลวงปู่ทิมสร้างปี15ลงมาเนี่ยครับทั้งเป็นของแท้หมดครับแต่ปี17ขึ้นไปนี่เขาไม่สร้างพระครับ เป็นเลขไม่มันมงคลนะครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นความเชื่อของอาจารย์ นะครับว่าคือความเชื่อพระหลวงปู่ทิมกลุ่มพระหลวงปู่ทิมเนี่ยมีหลายกลุ่มต้องยอมรับนะครับชอบกลุ่มไหนไปกลุ่มนั้นเชื่อกลุ่มไหนไปกลุ่มนั้นถ้าเชื่อพลังพุทธคุณ
ใช่ครับต้องทำ
มาหาอาจารย์ธนวัฒน์เลย เพื่อที่จะรู้ตัวว่าให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับว่า พระที่ท่านแขวนอยู่เนี่ยเจ๋งหรือจริงขนาดไหนเนี่ยอาจารย์ทำเป็นของเล่นไปได้
<laughs>
นี่ดูทำเป็นของเล่นไปได้เนี่ย
นี่ครับ
นี่
ไหนเชิญมาแล้วนี่โอ้โหนี่เอาเต็มที่เลย
นี่รุ่นเก่า อันนี้รุ่นเก่า
นี่หลวงปู่ทิมนะครับรุ่นเก่ากว่าปีรุ่น
นี่ผมไป
นี่ครับพิมพ์เขาจะไม่ค่อยสวยนะครับ
พระหลวงปู่ทิมช่วงปี ก่อนปี15นะครับ
ครับ
ก็คือ
ไม่สวย
พิมพ์จะไม่สวยนะครับ
ครับ
เป็นพระที่สร้างกันเองนะครับ อาจารย์ผมถามจริง ถามไม่ใครกดพิมพ์เนี่ยผมถามทีไหม
ผมไม่รู้หรอก
อาจารย์เคยถาม ใครอาจารย์ไม่ถามบอกว่าใครกดพิมพ์
แล้ว ถ้ารู้กระทั่งคนกดพิมพ์เนี่ยไม่ใช่แล้ว มาหลายสิบปี
<laughs> อาจารย์ต้องถามว่าใครกดพิมพ์บ้างอะไรบ้างก่อนเช่าพระเนี่ย
ก็อย่างที่เขาว่าโอ้คนนั้นเป็นคนกด อะไรวะมึงรู้ กระทั่งขนาดนั้นเมื่อก่อนมึงไม่รู้จักเลย แล้ว
รู้จักแม้กระทั่งคนกดพิมพ์คือเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ไม่แปลกหรอกครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
แต่อันนี้ก็ต้อง
ของวัดนั่นเนี่ย
นี่นะครับ
ที่ไม่สวยเลยเนี่ย
นี่พระหลวงปู่ทิมเป็นพระที่พิมพ์ปีรุ่นปีแรกๆยิ่งไม่สวยใหญ่เลยนะครับ
สวยครับ ปี15จะเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดครับ
ครับผมปี15เป็นพิมพ์ที่
สมบูรณ์พิมพ์สมบูรณ์มากครับเนื้อหาเนี่ยครับ
ครับ นี่นะครับ
ในอาจารย์ก็มาแล้วลอง
ไหนไหนอาจารย์ขออาจารย์จะมีสุรพลจะมีงานประกวดเมื่อไหร่เนี่ยตามแผนตามแผน
ตามแผน28 มีนา
ครับผม
2564
ครับผม
ที่ห้องแสตมทองไปรษณีย์แจ้งวัฒนะ
ครับผม
เวลาเดิม
เวลาเดิมนะครับ
ครับผม
ถ้านอกแผนคือไม่จัดเลื่อนไปยังไม่มีกำหนดนะครับ
ครับเพราะว่า
เพราะตอนนี้บ้านเราอยู่ในสถานการณ์โควิดกำลังระบาดอยู่
เดี๋ยวก็ ครับผม
ถ้าณปัจจุบันนี้ไม่จัดแน่สถานการณ์ณเท่าทุกวันนี้อย่างเงี้ยไม่จัด ก็จะเล่นเป็นของเล่นไปได้ นี่นะครับคือที่นี่เนี่ย
อ้าวเราก็ต้องพิสูจน์ดิ
ทุกองค์เนี่ยที่ออกไปเนี่ยต้องพิสูจน์พุทธคุณให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับ
ใช่ใช่
นี่นะครับใครสนใจก็
เพราะว่าอย่างของจำเป็นต้อง ทำให้ดูก็เพราะว่าอะไร เพราะเขาเหล็กเขาถือไว้เฉยๆ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยเขาก็ถืออย่างเงี้ยสมมติถ้าหมุนไปทางใดมันก็ไปพร้อมกันทีเดียว
ฝึกได้
แต่นี่มันต่างคนต่างไปอ่ะ
ครับผม อ๋อถ้าเป็นทำ
เนี่ยถ้าสมมติเราจะหมุนมือนะ มันจะไปทางเดียวกัน มันก็ไปอย่างนี้หมดนะ มันไม่สามารถที่ มือจับข้างเดียวหมุนสองข้างได้ไปซ้ายไปขวา
ครับผม
มันต้องแยกเองได้นี่ก็แปลกแล้ว
ต้องฝึกวิชาครับ
ต้องฝึกอาจารย์ธนวัฒน์ฝึกสอนที่ไหนอยู่
ต้องฝึกครับ ก็หลายที่ครับ
หลายที่
ที่พันทิพย์บางกะปิฉะเชิงเทราอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะ จริงๆแล้วศาสตร์เนี่ยตอนต้นเลยนะ
ครับ
มาจากพวกอินเดียแดง
อ๋อครับ
พวกอินเดียแดงที่มัน หาน้ำไงเอาเนี่ยหาน้ำ
หาน้ำ
อันนี้หาได้นะครับ
เอ้ยอาจารย์ยังหาได้อยู่เหรอ
อันนี้หาสมบัติก็ได้นะครับ
เอ้ย
หาผีสางเทวดาก็หาได้
เนี่ย
เดี๋ยวเราเชิญไปมันจาคีรีเลย
หาน้ำ
ไป
เพราะว่าเป็นเมืองเก่า
ที่เนี่ยผมไปตรวจสอบหมดครับ
อาจารย์เคยใช้เหรอ
ใช่ครับตรวจสอบคนที่เขาส่งมาคลิปมาเนี่ยหาสมบัติใต้ดินครับ
อ่า
เขาฝังไว้พ่อแม่เขาฝังปู่ย่าตายายฝังไว้ใต้ดิน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าฝังไว้ที่ไหนบ้านเขาใหญ่
ครับ
ผมไปตรวจส่งรูปมาให้ผมตรวจสอบเนี่ยอยู่โคราชเนี่ยครับ
เจอด้วยเหรอ
เจอสมบัติครับเพราะผมเราวัดไป คือของมีค่าอะไรพวกนี้ก็จะมีพลังงานอยู่ครับ
ครับ
มีพลังงานในตัวอะไรเงี้ยพวกแหวน
ครับ
พวกอะไรนี่ นพเก้าอะไรพวกนี้นะก็จะมีพลังในตัว
ครับ
เวลาเราตรวจสอบไปปั๊บเนี่ยเราก็เจอแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ไปบอกเขาเขาไปขุดก็เจออย่างเงี้ยโอ้โห ชื่นชอบมากโทรมาบอกจะให้สมนาคุณผมอะไรเงี้ย
แบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง
ไม่ครับเขาจะให้
<laughs>
ผมบอกว่าไม่เอาอะไรครับคนเป็นพระอะไรเงี้ยที่ส่งมาให้เรา
ครับ
ตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ กะว่าผมจะไปตรวจสอบ สมบัติทองคำเนี่ย <laughs> ของญี่ปุ่นนี่นะถ้าผมไปตรวจสอบอาจจะ
เจอ
มีสิทธิ์ครับเพราะว่าเรา
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์เราเดี๋ยวเราไม่ต้องออกสื่อดีกว่าอาจารย์เงียบๆไว้เรื่องนี้เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยว ไปกันเอง
ทำไล่มัน
ผมไปตรวจสอบที่ดินนะครับเป็นพันพันล้านมาแล้วตรงนั้นมีสมบัติมีสมบัติเนี่ย
ครับผม ครับ
ผีสางเทวดาอย่างเงี้ยเรารู้หมดเลย
ครับ
ครับ ผมมีประสบการณ์เยอะบ้านผมนี่นะครับ
มีอะไรฝังอยู่
บ้านผมเนี่ยมีผีเยอะมากเลยครับก่อนที่ผมจะไปซื้อเนี่ย
ครับ
คนไปอยู่เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ ขายถูกขายราคาถูกมาก
อาจารย์ฟุกเลยดิ
ก็2 ล้านกว่าก็ขาย1.5 ล้านเขาอยากจะปล่อยไวๆนะเพราะไม่มีตังค์แล้วก็ผีเยอะใครเข้ามาอยู่ก็โดนผีหลอกหมดครับ
ครับ
ผมไปปราบเรียบเลยครับ
สบายเลย 1.5 ล้าน
<laughs> สบายผมเลยแต่ผม รู้ศาสตร์พวกนี้ผมไปตั้งเช็คดูว่าผีสางเทวดาอยู่ตรงไหนมันอยู่จุดไหนแล้วก็ไปจัดการกัน <laughs> คืออาจารย์เข้าใจไหมว่าเราซื้อบ้านเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ต้องมีสิทธิ์มากกว่าเพราะเราถือโฉนด
เราเซ็นสัญญาแล้วว่าเราเป็นเจ้าของบ้านนะเขาต้องเป็นผู้อาศัยเรา
อ่า
ต่อให้ผีสางเทวดามันต้องเป็นผู้อาศัยเรา
ถ้า ทำตัวไม่ดีโดนไล่ออกจากบ้าน
ผมไล่ออกเลยครับต่อให้เพราะว่า
ไล่ออกเลยเหรอ ไม่ช่วยจ่ายค่าเช่า
ไม่มันมาให้เราดู
ไม่ช่วยทำมาหากิน
มาให้หลอกลูกสาวผมอะไรเงี้ย
ครับ
ผมบอกว่าห้ามหลอกนะถ้าอยู่บ้านผมเนี่ย
ต้องสามัคคี
ต้องมาช่วยผมนะทำให้ผมรวยอะไรเงี้ยผมว่าผมเซ็นสัญญาแล้วเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของที่
ครับ ครับ
มันไม่ยอมนะผีตัวผีในนั้นนะ ผมก็เลยต้องทำพิธีเปลี่ยน
ไล่ออกเลย
ไล่ออกเปลี่ยนบ้านเลขที่
นี่นะครับผี
เติมเลขที่นะครับ
เผื่อช่องนี้ผีดูนะครับ
<laughs> มันเป็นศาสตร์นะครับ
พระ เผื่อช่องนี้ผีเปิดดู
เอา เผยเปิดดูจะเตรียม
ไม่คนเปิดดูได้เตรียมตัวไว้นะครับ <laughs> ไม่ถ้าเผื่อได้ยิน
ใช่ครับ
โดนแน่
เพราะศาสตร์นี้นะสามารถตรวจสอบได้ครับพลังงานเนี่ย
ครับผม ครับผม
บ้านเราจะมี มงคลตรงไหนครับพลังบวกตรงไหนเราไปตั้ง โต๊ะทำงานนะครับตอนนั้นรับทรัพย์แน่นอนครับแต่ถ้าเราไปตั้งลบนี่พลังลบนี่มันก็ดูดเราเสียตังค์อย่างเดียวครับ
หุย ครับผม
ในการตรวจสอบ
โอเค
บ้านช่องนะครับ
นี่นะครับเป็นความเชื่อนะครับ
ละโต๊ะตัวเนี้ย
โอโตตัวนี้พระเต็มที่เลย
เพราะผมเคยตรวจสอบนะครับพระในนี้นะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยในนี้นะครับ ดีมากเลยพลั
พลังงานเต็มเปี่ยม
งเนี่ยพลังบวกนะครับมีพลังบวกหน้าบ้านเลยเป็นพลังบวกหมดครับ
ครับผม
ซึ่งทำอะไรธุรกิจอะไรก็เป็นมีแต่รับทรัพย์อย่างเดียวครับ
โอ้เฮ้ย
<laughs>
ก็ถ้าจะประกวดพระเจออาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยไปเจอกันที่ เดอะมอลล์เอ้ยอะไรนะพันทิพย์บางกะปิ
วันเสาร์ครับวันเสาร์
วันเสาร์
ครับ
วันอาทิตย์เจอที่ไหน
เจอที่เดอะสแควร์บางใหญ่
เดอะสแควร์วันใหญ่
แล้ววันธรรมดาก็ดิโอลด์สยามครับตอนเย็นครับ
ดีโอสยาม เบอร์บอกเบอร์เธอหน่อย
0967816094 ครับอาจารย์
โอเคครับ
ธนวัฒน์ครับ
ก็เจอกันนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ